สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อากาศสดใสนะคะ ที่นี่สวนมะเดื่อนะคะ สวนมะเดื่อของนาแนนทุ่งนาป่าผสมผสานบ้านโนนหวายค่ะ มะเดื่อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พอดีก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเลี้ยงกันแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตกันให้ดูนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ อี พี ที่แล้วที่นำเอากิ่งมะเดื่อฝรั่งที่ตอนไว้นาน นานจนกิ่งมันแห้งเลยค่ะ กิ่งมันแห้ง แล้วก็เราก็จะเอามาอบให้ดูว่า หลังจากอบไปแล้วหลายวันผ่านไป น้องๆเป็นอย่างไร แตกใบแล้วนะคะ จำไม่ได้แล้วค่ะว่ากี่วัน น้องๆแตกใบครบทั้งสามต้นเลยค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ นี่เพิ่งจะแกะถุงที่อบออกให้ดูค่ะว่า ถึงแม้รากมันจะแห้ง แต่ก็สามารถที่จะนำมาอบและแตกใบได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องกลัวนะคะ บางครั้งส่งไปแล้ว ส่งขายไป มันเป็นรากที่แห้ง มันเลี้ยงง่ายนะคะ ถ้ารู้วิธี ก็ลองทำดูนะคะ ก็จะเอาไว้แบบนี้อีกต่อไปสักระยะหนึ่งให้มันแข็งแรงกว่านี้ค่ะ แล้วค่อยเอาไปลงดินกันปลูกอีกทีนึงค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ